เพื่อนๆ ลองทายเล่นๆดีว่าปืนสั้นขนาด เก้า มม เนี่ย ยิงไกลถึงครึ่งกิโลเมตรหรือไม่
ไม่น่าถึง
ถึงดิ
ไม่ถึงครับ
ถึงครับ
ระยะที่เราจะยิงอ่ะ นู่นตีนเขาเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงที่เป็นเนินดินสีขาวนะครับ คือระยะ ห้าร้อย เมตร ครึ่งกิโลอ่ะ มาเรามาลองยิงกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า ปืนสั้นขนาด เก้า มม จะยิงไกลได้ถึงครึ่งกิโลเมตรหรือไม่ ไป
ได้ไหมครับพอมันขยายสูงมันมันมันจะเล็งยาก
ปืนสั้นขนาด เก้า มม ยิงไกลถึงครึ่งกิโลเมตรหรือไม่ คำตอบก็คือถึงนะครับ